ตั้งแต่เด็กเราฝันว่าเราอยากเป็นหมอ อยากดูแลคนอื่น ทุ่มเทสิ่งที่เราเรียนมาให้ชาวบ้านให้ชุมชนได้รับประโยชน์มากที่สุด พอเราเห็นปัญหาโดยเฉพาะตรงหน้าที่ทำงานเราเนี่ยเขาจะขับรถแป้นผ่านไปผ่านมา หลายคนก็จะตะโกนด่าว่าไอ้เด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน แล้วก็จะมีคนบอกว่าไอ้เด็กพวกนี้แหละมันจะเป็นปัญหาสังคม ก็เกิดคำถามว่ามันเป็นหน้าที่ของเราไหม โดยที่ไม่ใช่เป็นคนแช่งแต่ไปเป็นคนช่วยแล้วปรับวิธีคิดเขาได้นะคะ เราเชื่อว่าโอกาสถ้าเราเข้าไปเปลี่ยนตัวเขาน่ะ เด็กมีโอกาสที่จะเช้งตัวเองได้ เปลี่ยนตัวเองให้มาเป็นคนดีได้ สิ่งที่จำขึ้นใจเสมอก็คือว่าอย่านึกถึงแต่ว่าเราต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ เพราะจริงๆแล้วแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่ถ้าเราทำด้วยหัวใจมันยิ่งใหญ่เสมอ